พี่น้องมาโคกหนองนาอีกแล้วเด้อค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายมื้อนี้หมู่บิวก็มาโคกหนองนานะคะมื้อนี้สิมาปลูกอินทผลัมค่ะกับอันบักขนุนเนาะค่ะหรือบักหมี่ภาษาอีสานนะคะ ไปชมกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
หนูน้อยหมวกดำ
ช่องหมู่บิว Channel แหน่เด้อค่ะเฮ็ดงานเมื่อยๆพี่น้องเมื่อยคักตากแดดค่ะ แต่ก็สู้เด้อค่ะ
คุณยายทวดชาซี่
แดดแดดแบบนี้ก็พากันเว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ ค่ะ ไปดูวิธีการก่นหลุมนะคะแล้วก็
วิธี
ปลูกค่ะ
ผู้หนึงก็ไปขับรถมาเออ
คนปลูกบักหมี่เด้อค่ะ
อยู่ไหม
เอาบอกโจไม้เพิ่นในประมาณนี้ของเขา
เอาอยู่เนี่ย รู้สึกว่าได้แห้งคักตัวนี้
บอกบ่มีแห้งเลยเรา
หัวคือคือเจ้าของมันเนาะ
พี่สาวดีเนาะ
คือเจ้าของมันเหรอนะ
คนจังซี่ล่ะนะน่ะมาเติมปุ๋ยเข้าไป แล้วค่อยกบเขา
อ้าวแล้วต้นไม้นี่
เติมเพิ่นมาให้
ซึ่งจะเข้าใจความหมายของว่า
ปลูกไว้ก่อนแต่ว่าบ่ทันได้ใส่แหม
คนเปิดมันไว้ว่าเขาค่อยคูนดินขึ้นเนี่ยคือการปลูกต้นไม้ให้หากมันมี
เออ
อากาศหายใจมันบ่ได้หายใจในทางใบอย่างเดียวต้นไม้
มีความรู้ด้วยนะคะ
ครับนี่ล่ะ
เออเอาดินใส่แบบนี้ ดินกบ เออ กบให้มันเป็น นูนๆขึ้น ค่ะบ่ล่ะ บ่ต้อง ขุดหลุมลึกเด้อค่ะ เออ แล้วก็เอา ไม้ สักไว้ข้างๆเด้อค่ะ
ซักอะ นั่งลงมาทางนี้
เออ พี่ข้างล่างนี่ มัดค่ะบัดนี้
มาใส่
มัดเชือกฟางใส่เลย มัดฟางใส่ไม้เลยค่ะ กันแรงลมนะคะ
ยืนวะ
เออ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ แยกกันปลูก ปลูกป่าค่ะ ต้นขนุนนะคะ คือปลูกขึ้นมาแล้วนะคะ เหนื่อยมาก เมื่อยบ่ค่ะ <laughs> สู้แล้วก็ตายไปเลย อันนี้ก็ปลูกแล้วเด้อค่ะ ปลูกแล้วกำลังจะกลับบ้าน